กลับมาเพชรบุรีคราวเนี้ยได้ไปที่โรงเรียนเก่าสมัยม.ต้น เรียนม.1 ถึงม.3 ด้วยนะคะ ที่ โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศอยู่หน้าเขาวัง หมวยเล็กนะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่โอ้ยคบกันมาตั้งแต่ สมัยม.ต้นม.1 ม.2 ม.3 ปัจจุบันเธอเป็นเฒ่าแก่เนี้ยร้านถ่ายภาพแล้วอยู่หน้าโรงเรียนร้านเขาอยู่หน้าโรงเรียนพรหมานุสรณ์ วันนี้เพื่อนมาหา จะมืดแค่ไหนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนไปทั่วหมด นี่ก็พามา เราก็เลยได้โอกาสมาสักการะนะคะกรมหลวงเพชรบุรีวลัยอลงกรณ์ ซึ่งเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นี่ สักการะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันดีกว่าร้องเพลงมัดของโรงเรียนกันนะคะไปฟังค่ะ
เดี๋ยวจะร้อง นี่กันนะตรงนี้นะ เราก็ร้องเพลงมาร์ช โรงเรียนเบญจมาให้ฟังนะ เลือดของเราเป็นสีขาวกลมมาทาเป็นสัญญารวมกันอย่าหวั่นไหว สูงความคิดยาวความรู้กว้างใจ รักกันไว้เถิดพวกเราเผ่าเดียวกัน สถาบันหน้าแห่งนี้ที่เราอยู่เราเชิดชูไฟรักษาให้มัน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอาโรงเรียนเราเลย โรงเรียนเราเบญจมาเทพอุทิศ พาความเกี่ยวเนื้อชีวิตจิตแจ่มใส เข้ามาให้สวรรค์ล้นงามเด่นเห็นเตือนใจเธอทูลไว้คู่สยาม